ถึงแล้วฮะร้านห้องแถว
ครับกลับมาแล้วหลังจากที่ไปซิ่งซอยหนึ่งมา รบกวนหน่อยนะคะ
ร้านห้องแถวแห่งนี้นะคะ เป็นร้านอาหารเก่าแก่ที่เปิดมานานกว่า 20 ปีแล้วค่ะ ที่นี่เน้นอาหารไทยต้นตำรับเลยทีเดียวค่ะ เมนูเด็ดที่ทุกโต๊ะมาแล้วต้องสั่งนะคะ อาทิเช่น แกงคั่วหอยขม หลนปลาสลิด ยำใบชะพลูขมิ้นขาว และน้ำพริกมะขามเป็นต้นค่ะ ร้านห้องแถวตั้งอยู่ริมถนนนิมมาน ตรงข้ามกับโรงแรมอมรีรินคำ ตัวอาคารเป็นห้องแถวอย่างชื่อร้านนั่นแหละค่ะ เปิดทุกวันเวลา 11 นาฬิกาจนถึง 23 นาฬิกาเลยค่ะ
เรานั่งตรงไหนกันเจ้า
ริมหน้าต่างเจ้า
ดีมาต่างกันเจ้า รับคนเข้ามากะ ร้านนี้นะคะไม่อยากจะบอกดิฉันมาเมื่อปลายปีที่แล้วรู้ไหมคะดิฉันเจอใคร
ใครฮะ
บี้สุกฤษฎิ์
โอ้พี่บี้ก็กินร้านนี้
พี่บี้กีร้านนี้แล้วนั่งอยู่งี้กับคุณแม่ค่ะมาใช้เวลาช่วงปีใหม่กับคุณแม่ อ้อมก็ถามน้องบี้บี้ครับถ้าพี่อยากไปวัดเงียบๆเบาๆตอนกลางคืนเนี่ยวัดไหนน้องบี้ก็แนะนำ
นี่ ตอนกลางคืนเนี้ยครับ
ไหว้พระข้ามปีค่ะ
อ๋อตอนปีใหม่
สวดมนต์ข้ามปีตอนปีใหม่ อ้อมว่าเขาน่ารักดีนะงานยุ่งไงแต่เขามาใช้เวลากับคุณแม่
มาแล้วอาหาร ขอบคุณครับเจ้า
ปกติอ้อมมาอ้อมทานอะไรนะอ้อมทานแหนมใช่ไหมฮะมันจะมีแหนม ที่เป็นแหนมกระดูก
มีอร่อย
มีอร่อยไหมมันชื่อมีอร่อยเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ต้องบีบมะนาวไหมพี่อาร์ตต้องคลุกไหม
ของผมมันกำลังดีเลยครับ แกงไก่แล้วกัน
นี่คือข้าวตังใช่ไหม
บ้านๆมากข้าวตังครับผม
หน้าตั้งเลย
ต้องจิ้มน้ำพริก
ข้าวตังเหรอไม่
ฮะ
อันนี้ข้าวตังเป็นปะ
ทานแต่ทานได้แต่ไม่ค่อยทานเท่าไหร่
อันนี้อร่อยพี่อาร์ตแป้งเขาทอดแบบขนมปังเอ้ยไม่ขนมปังข้าวเขาทอดพอดีเลยอ่ะ
ครับ
ข้าวเขาทอดพอดีอ่ะเนอะ
โอ้ฮะ
เป็นเด็กที่ไม่ค่อยชอบกินแต่กินรสชาติโอเคไหม
ใช่ ได้เลยครับ
ข้าวตังเขาแบบกรอบพอดีอะพี่อาร์ตแล้วมันแบบเฮ้ย ไม่ได้เลยแพ้ทาง
น้ำตะไคร้ กินเข้าไปแล้วยุงไม่มีกัด
อ้อมก็ไม่รู้ว่ารู้จักร้านนี้ได้ยังไงแต่มันนานมากแล้วเนี่ยสำหรับอ้อม อ้อมมามันก็กินนะพี่อาร์ต
ครับ
นานมากครับ แต่ชอบมาแล้วเจอบี้เนี่ย happy ที่สุด
วันนี้กินกับพี่บวมก็ได้ครับ วันนี้เจอพี่บี้
อ๋อบี้กับบวม น่าเจอมากเลยนะพี่บวมเนี่ย
<laughs>
สาเหตุที่ร้านเหล้ามีสแตมป์
อ๋อเล่าเรื่องต่างๆ
ร้านเล่าเรื่อง ขายหนังสือเยอะค่ะขายหนังสือเยอะขายสแตมป์ขายโปสการ์ดแล้วเขียนส่งโดนมาแล้วแล้วส่งในตู้แดงอันนี้แหละโอเคไหม
โอเคเลยเก๋ใช้คำพูดหลอก
ไม่น่าเชื่อเราโดนมาแล้วอะ
ต่อจากร้านห้องแถวแล้วเรามาต่อกันที่ร้านต่องค่ะ อยู่ที่ซอยนิมมานซอย 13 ร้านนี้จะเน้นบรรยากาศสบายๆชิลๆค่ะ อาหารส่วนใหญ่เป็นอาหารพื้นเมือง เดี๋ยวตามพี่อ้อมและน้องอาร์ตไปชิมกันต่อเลยค่ะ
อะไร
ชอบร้านอาหารแบบ อย่างเงี้ย จัดๆหน่อย
เอารสจัดไม่บอก แล้วมาเชียงใหม่นะคะมีหลายแบบจริงๆจะกินแบบไหนเนี่ย
ครับ
มีให้เลือกแบบเยอะมากอะเยอะจริงๆร้านต๋องค่ะ
นี่ชื่อร้านว่าร้านต๋อง ครับพี่อ้อมมาบ่อยไหมฮะ
ปีที่แล้วมาค่ะปีที่แล้วมา คือรุ่นน้องบอกแล้วเฮ้ยพี่มาร้านต๋องอะตอนเที่ยงๆอะระวังเต็ม
อืม
เที่ยงๆเนี่ยเต็ม6 โมงก็เต็มต้องจองเปล่าจองไม่ได้เลย ก็มาแบบแต่ก็จะเห็นว่ามาเป็นครอบครัวก็มีนะคะหรือแบบกลุ่มเพื่อนเขาก็จะมาคือว่ามันเป็นอาหารกินสบายๆบ้านๆเนี่ยแหละ แต่ว่าบรรยากาศก็คือเอานั่งสบายอ่ะ
ครับ ไก่ทอดนี่เขาขึ้นชื่อเลยไหมครับพี่อ้อม
ไก่บ้านแกสิหมูปะล่ะ
อ๋อหมูทอดใช่
กินไปจะครึ่งจานมาไก่
ครับหมูสามชั้น
หมูสามชั้นทอดของขึ้นชื่อค่ะที่พี่อาร์ตชิมวันนี้เนี่ยเป็นของแบบ เห็ดเผาะ หมูสามชั้นทอดอันนี้ไข่เจียวลาบนะคะอันนี้ออเดิร์ฟ
ครับ
อันนี้แกงเห็ดเผาะ
เห็ดเผาะ
ออเดิร์ฟก็เต็มคราบส่วนใหญ่ออเดิร์ฟก็จะประกอบไปด้วยใช่ไหม
น้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกหนุ่มน้ำพริกอ่องหรืออะไรอย่างนี้แล้วก็ไส้อั่วแคบหม
แหนมู
แหนมหมูยอแล้วก็ผัก
แล้วก็ผัก นิมมานซอย13
13ค่ะไม่ได้มาซอย13
เข้ามาประมาณครับ
ซอย9 เนี่ยก็จะร้านกาแฟคือจริงๆนิมมานเนี่ยกับร้านกาแฟเยอะมากนะ
ครับ
คือถ้ามองกันเนี่ยนิมมานเนี่ยกาแฟเยอะร้านนู่นร้านนี่เยอะกาแฟเยอะมากอ่ะเวลาพี่อาร์ตมาพี่อาร์ตกินอย่างนี้ไหม
ไม่เคยครับพี่อ้อม
วันๆอาร์ตทำอะไรมาเวลามาเชียงใหม่
โรงแรม
ใช้บริการแต่ room service
ใช่
ไม่ออกมาเปิดโลกเลยเหรอ
แล้วที่น่ากลัวก็คือแบบ ถึงโรงแรมก็คือกะเพราหมูไข่ดาวอ่ะ
ไม่เห็นโลกเลยเหรอวะพี่อาร์ต
ไม่เห็นเลย
ซึ่งก็ไม่ได้ผิดนะคะเมื่อก่อนพิมก็ไม่เห็นอ้อมก็หมกตัวอยู่กับโรงแรมอยู่บ้านอ่านหนังสือ
ครับ
แต่พอถึงวันหนึ่งออกมาบ้างก็ไม่ได้เสียหายก็ มันก็มีวิธีออกมาว่า เราอยากออกไปในที่ที่ใครๆเขาก็ไปกัน ที่เขาว่ากันว่า
ฮะ
ก็ได้หรือ เราอาจจะไม่ได้ไปที่ที่เขานิยมมากแต่ถูกปากเรา
ครับ
อันนี้ก็ได้แต่เราก็อันเนี้ย เรามาเช็คอินในแง่ที่ว่า ร้านที่อร่อย แล้วใครๆเขาก็มาได้รับความยอมรับ
วันนี้ถือว่าครบรสเลยครับพี่อ้อมครับ
เดี๋ยวยังมีร้านมีขนมหวานค่ะ
เอามีเหรอฮะ
ร้านกาแฟค่ะต้องพาไป
อ๋อนึกว่าจบที่ร้านนี้นะยังนะครับ
ไม่ค่ะยังค่ะยังไม่จบค่ะ เรื่องของเรายังไม่จบค่ะ
จากอาหารพื้นเมืองเรามาต่อกันที่ของหวานที่ร้านแบบแนวๆอย่างมูดเมลโลค่ะ ร้านตกแต่งออกมาได้สวยงามแปลกไม่ซ้ำใครเลย ก็เพราะคาเฟ่แห่งนี้นะคะ เป็นของคู่ศิลปินชั้นแนวหน้าของเมืองไทย คือพี่มอไทยวิจิตรและพี่เกดพึ่งเกษมสมบูรณ์ค่ะ ร้านนี้อยู่ที่ถนนสิริมังคลาจารย์ ซอย 13 ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เปิดให้บริการทุกวันเวลา 11 โมงถึง 5 โมงครึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือที่พี่อ้อมบอกว่าถ้ามาเชียงใหม่ต้องมาร้านนี้
เข้ามาเขาต้องมาร้านนี้ร้านนี้กี่ปีแล้วนะคะ พร้อมกับโรงแรมใช่ไหม โรงแรมก่อนแล้วร้านนี้ตามมาใช่ไหมฮะ แต่อันนี้เขาบอกอร่อยเพื่อนก็บอกว่าอร่อยลานพายนะคะแต่ทางร้านบอกว่าแบมบินี่ก็อร่อยใช่ไหมคะ โอ้ยแหมณเดชน์มารายการเราณเดชน์ก็ไม่บอกณเดชน์อยากทานอะไรครับณเดชน์จะกินอะไรครับ ฮะ หน้าไว้ หน้ายาวใช่
โห
แหมพี่อาร์ตเป็นคนเปิด
หนึ่งสองสามอึ๊บ
ไปเลย
อีกสักคำพอละ
ออมดีใจที่อาร์ตกินได้ คือสมมุติว่าเราเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอะแล้วถ้าถึงที่สุดแล้วมันทานได้เนี่ย
ใช่
แปลว่า happy นะ
อันนี้ถึงร้านกาแฟแล้วครับอีกหนึ่งร้าน
ค่ะ เราก็มาปิดท้าย
ร้านแรกเราเจออะไรอะอาหาร เหนือ
อาหารไทยใช่ไหมคะที่ห้องแถวแล้วไปต่อตองอาหารเหนือแล้วก็มาขนมงี้
ครับ ใช่
ที่มูดเมโล่โอ้โหขอมาปิดตรงนี้แล้วกัน
ตอนนี้แค่ตบหน้าอกที่กินไปทั้งหมดออกหมดเลยนะ
เมื่อกี้เราเข้ามาตรงซอยสวัสดี
สหัสดี
เสวี3
สหัสดีเสวี3
คือซอยเนี้ยหาให้เจอแล้วเป็นซอยที่3
ครับ
พอซอย3ปั๊บเลี้ยวซ้ายเข้ามาประมาณ100 เมตรอยู่ขวามือนี่ค่ะเป็นร้านที่เราภูมิใจ
ชิวๆเนาะ
มีฝรั่งเต็มเลย
อ๋อส่วนใหญ่เป็นฝรั่งนั่งกัน
ฝรั่งเต็มเลยฝรั่ง พี่อาร์ต
ครับ
พี่เอามาร้านเนี่ย มันมีความใฝ่ฝัน
ทำไมอะฮะ
พี่อ้อมเคยเห็นผู้ชายคนหนึ่งออกทีวีบ่อยๆคืออ้อมเห็นเขาออกรายการนู่นรายการนี้อ้อมรู้สึกว่าอ้อมชื่นชมเขา ในแง่ที่ว่าพูดถึงคนดอยคนบนเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
บางคนก็จะมองว่า เขาทำไร่เลื่อนลอยทำนู่นทำนี่แต่เนี่ยเขาเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งเขาเรียนหนังสือแล้วเขาเข้ากับเพื่อนไม่ได้แต่ว่าเขาก็ใช้ความขยันอะไรบางอย่างแล้วก็ฝ่าฟันได้จนวันหนึ่งเขาเอา สิ่งที่เหมาะแบบว่าอยู่ในชุมชนของเขาอะมาขยายอะ แล้วเขาส่งกาแฟเขาไปประกวดอะ มันตอนนี้คือเท่าที่อ้อมจำได้นะนี่คือเรื่องเท่าที่อ้อมจำได้จากการดูแล้วอ้อมรู้สึกว่าถ้ามาเชียงใหม่อ้อมอยากมาที่นี่
แล้ววันนี้ ครับ แล้ววันนี้รายการของเราไม่ธรรมดาครับเราได้เชิญพี่ ซึ่งเป็นร้านของพี่เขาเองนะครับได้เชิญพี่เขามานั่งคุยกันแล้วด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
และตัวจริงหล่อในทีวีนะครับ
อ๋อขอบคุณครับ
คุณพี่ชื่อคุณพี่
<laughs> ขอบคุณครับลีครับผม
พี่ลี
ตอนนี้ลีอายุเท่าไหร่ครับ
ถูกครับผม 27ครับ
27
ครับ
เด็กกว่าพี่อาร์ต2 ปี
ใช่
2 ปีแต่มี เขาเรียกว่าผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันนะคะ
ก็เป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดีครับ
เป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดีนะคะเขามองโลกแง่ดีแต่ก่อนที่เราจะคุยกันสักสั้นๆเนี่ยพี่ลีแนะนำกาแฟอะไรให้พี่อ้อมทานตอนนี้ไหมครับ
ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวให้น้องทำให้นะลาเต้ร้อนครับ
ครับ
ครับ
แล้วพี่อาร์ตเอาอะไรพี่อาร์ตอยากเย็นๆใช่ไหม
ลาเต้ร้อนไหม
ของผมเป็นเมนูเย็นเลยฮะ
ถ้าไปเย็นก็เอาเป็น เชคาราโต้ไหม
พี่ครับเอาชูการ์ดาวเยลอันนึง
ไม่ใช่แล้วช็อกโกแลตโด
อ๋อชูการ์ดดาว
นะคะก็กว่าจะมาวันนี้มันยากมากไหม
ยากแต่ว่าถามว่า ยากเกินลบที่จะทำได้เปล่าก็ไม่ได้ยากเกิน
แสดงว่าถ้าคำว่าคนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะเป็นได้มันจริง
ถูก ต้อง
ใช่ไหมเพราะตอนเข้ามาเรียนที่เชียงใหม่คนไม่โอเคได้เลย
จริงๆแล้วลีไม่ได้เรียนที่เชียงใหม่เลยลีไปโตในวัดม.1 ถึงม.3 ก็บวชเรียนม.4 ถึงม.6 ก็เป็นเด็กวัด ก็ได้ศึกษาทั้งทางธรรมและทางโลกไปพร้อมกัน
อืม อืมแล้วการศึกษาทางธรรมมันช่วยอะไรไหมครับ
แน่นอนครับเรื่องของจิตใจเรื่องของการมุมมองต่างๆในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ มองปัญหาที่ตัวเองมี
อืม
ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การมองสถานการณ์ ในสังคมที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่าง ถามว่าถ้าวันนี้เราไม่ใช้ มุมมองที่เกิดจาก ด้านที่เป็น ทางธรรมด้วยนะความรู้ทางธรรมด้วยนะเอา
เคย
เราจะอยู่กับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงทุกเวลาได้ไง
ลีเชื่อไหมคะว่า ธรรมะหรือหลักศาสนาเนี่ยสามารถนำพาชีวิตไปให้ดีได้
ถามว่าเชื่อไหม ผมว่า คำสอน เป็นสิ่งที่สอน เราเป็นแนวทางให้เราได้
อืม
ในเรื่องของศาสนาเรารู้อยู่แล้วทุกศาสนาก็ดีอยู่แล้ว
อืม
คือศาสนาไม่ คือ ดีของมันอยู่แล้วแต่ว่าเพียงแต่ว่าเรารับ
อืม ได้แค่ไหน
คำ สั่งสอนของแต่ละศาสนาเนี่ยได้ดีหรือเปล่าแค่นั้น
ครับ
ถามว่าต้องจำเป็นต้องเป็น คือในทางพุทธศาสนาเราก็เรียกว่าเป็นธรรมะ
พุทธคริสต์อิสลามอะไร อืม
ในทางของแต่ละศาสนาเขาก็มีคำของเขา
ก็มีธรรมะของเขา
แต่ถามว่าทุกอย่างแล้วคือมันก็คือสิ่งดีงามทั้งหมด
อืม ถ้าเราหยิบไปถึงนะคะไปถึงแก่นไปถึงคำสอนของเขาได้
ครับ
อ้อมเชื่อว่าชีวิตเราก็จะเขาเรียกว่าไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่เราจะผ่านไปได้โดยที่เรามีสติ
เคยท้อไหม
เคยท้อไหมเคย
ท้อแบบไม่เอาแล้วทิ้งแล้วอ่ะ
แบบนั้นไม่เคยครับ
ไม่เคยนะครับ
ครับไม่ได้ทิ้งครับพี่ คือท้อนี่คือ ท้อที่ว่า โอกาสเราไม่มีเท่ากับคนอื่นหรือเปล่าบางทีเราพูดภาษาไทยเนี่ย ก็ไม่ค่อยชัด ทำให้ท้อได้เหมือนกัน
อัน
เดี๋ยวก็แป๊บหนึ่ง
นี้
อะไรของใคร
ครับเดี๋ยวผมเสิร์ฟอันนี้ของเชคาราโต้ครับ
เชคราโด
เย็นนะฮะ
เชคาเย็นครับ
เฮ้ย
เย็นเจี๊ยบไอแลนด์เลยครับนะ
เฮ้ยพี่อาร์ตนะถ่ายรูปป่ะ ยังไงทำตัวเป็นวัยรุ่นอ่ะขอบคุณครับ
อันนี้ของพี่อ้อมครับ ลาเต้
อาร์ตรู้ว่าเขาไประดับโลกมาแล้ว
ยังอันนี้ไม่ทราบพี่ไม่เห็นพี่อ้อมถาม
พี่อาร์ตไปถามมาเลยขอพี่อ้อมนั่ง จิบกาแฟของตนบ้าง
ได้ฮะ ไปแข่งหรือไปอะไรมาครับพี่ลี
กาแฟอาขามาเนี่ยคือเริ่มต้นจาก การที่เราสอบหาเวทีที่เราจะแนะนำกาแฟของไทยคือเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ลีเริ่มต้น มีแต่คนบอกว่ากินกาแฟไทยอร่อยเหรอบอกกินกาแฟไทยปุ๊บ ยี้กันอ่ะผมก็เลยว่าอ่ะงั้นลองดูซิเราไม่อยากให้คนไทยด้วยกันเองมองว่า
ไม่ต้องกินกาแฟไทยหรอกที่มัน
กาแฟไทยไม่ดีเนี่ยเอ๊ะจริงๆแล้วไม่ดีหรือเปล่าเราก็ไม่ใช่เป็นคน expert นะผู้เชี่ยวชาญ เอ๊ะลองดูซิก็เลยอ่ะ
เอ็กซ์
มาช่วยกันทำกาแฟปลูกกาแฟที่ดีจากชาวบ้านเนี่ยนำส่งเข้าประกวดที่ปีแรกที่ ลอนดอน
โอ้ปีแรกอะนะ
ก็ผลออกมาคือกาแฟไทยก็ได้รับการคัดเลือกให้ไปใช้บนเวทีกาแฟโลก
โอ
ก็
้
มีไม่กี่ กาแฟในโลกนี้ที่มีโอกาสได้เข้าไป
อันนี้อยากถามว่าตอนที่เราเริ่มเปิดร้านใหม่ๆมีแบบ มีคนมาเหมือนเป็นข้อครหาไหมเหมือนว่าเฮ้ย เปิดทำไมเปิดแล้วจะดีเหรอเปิดแล้วจะ เหมือนแบบชี้นำเราทั้งๆที่เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยเหมือนแบบมาว่าเราก่อนเนี้ยมีไหม
มีเยอะครับจริงๆปีที่ผมเปิดเนี่ยอย่าลืมว่าเป็นปีที่ เขาเรียกว่าอะไรตลาดโลกกำลังแย่เขาก็ถามว่าคนอื่นเขาตื่นเต้นเขากลัวที่แล้วก็จะปิดแล้วทำไมอ่ะแล้วทำไมเราถึงไป จะเปิดอ่ะ ผมก็เลยบอกว่าอ้าวถ้าเรายังไม่เคยเปิดเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าอยู่ได้หรือว่า
ถ้าไม่ลองจะรู้ได้ยังไงวันนี้นี่ครบทุกรสเลยครับพี่อ้อมครับ
จะลอง
มีความสุขดีนะ
ตั้งแต่ มาเจอบรรยากาศดีๆที่เชียงใหม่
ค่ะ
เริ่มต้นด้วยการเข้าวัดก่อน
ค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วก็ทานอาหาร โอ้โหแน่นอะวันนี้แน่นคือกินกันเต็มที่แล้วก็ปิดท้ายด้วยร้านกาแฟของพี่ลี
ค่ะ อือฮึ
ชื่อร้านอีกทีนึงชื่ออะไรฮะ
กาแฟอาคาอามาครับ
ก็ขอบคุณพี่ลีอย่างแรงแล้วเดี๋ยวไว้โอกาสเราจะมาเยี่ยมเยียนกินกาแฟใหม่นะครับ
ได้ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณเลย
ครับขอบคุณ
มากครับพี่ลี
ครับ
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 สวัสดีครับนะคะคงจะต้องลาคุณผู้ชมเอาไว้ตรงนี้นะคะอย่าลืมนะคะทัวร์ทำทัวร์เที่ยวมันก็เรื่องเดียวกันนะคะไม่ว่าคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ
จะอยู่ตรงไหนของประเทศไทยก็แล้วแต่ เห็นเรา แน่นอนความสนุกมาแน่
ครับ
สาระได้ไหมพี่
ได้ด้วยครับครบทุกอย่างครบทุกรสในรายการทำทัวร์ครับ
นะคะ และสัปดาห์หน้าล่ะพี่
สัปดาห์หน้าเรายังอยู่ที่เชียงใหม่อยู่
นะคะ
ไม่ไปไหนมาจริงต้องยิงยาวจ้านะ
<laughs> งั้นวันนี้เราลาไปก่อนนะคะถ้าเกิดว่าชอบใจอะไรยังไงเข้าไปได้ที่
ครับ facebook.com/tamtourgreenchannel นะครับ
วันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ